สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปทำนายดวงให้กับชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 สิงหาคมถึงวันที่ 14 กันยายนนะคะ ชาวราศีสิงห์ทั้งในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักจะเป็นอย่างไรในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานนะคะของชาวราศีสิงห์กันก่อนนะคะ เดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ การงานของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Eight of Swords ค่ะ หรือว่าไพ่หนึ่งดาบนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ Seven of Coins ค่ะ หรือว่า Seven of Pentacles นะคะ ไพ่7เหรียญนั่นเองค่ะ ไพ่ใบที่3นะคะ The Star ค่ะ ไพ่ใบที่4นะคะ King of Swords ค่ะ หรือว่าไพ่ราชาดาบนะคะ และไพ่ใบที่5นะคะ The Hermit ค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ในเรื่องของการงานของคุณ เดือนนี้ดูเหมือนว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยต้องเจอกับปัญหาที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะ งานเหนื่อยงานหนักงานต้องมีในส่วนของหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะยังมี เพื่อนร่วมงานที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยหวังดีกับตัวคุณมากนักนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ รู้ว่าใครนะคะหวังดีกับตัวคุณ แล้วก็ใครนะคะที่คิดร้ายกับตัวคุณ แต่ตัวคุณไม่แสดงออกนะคะ ไม่ทำให้อีกคนหนึ่งเนี่ยเขารู้ คุณมีความ เป็นผู้นำแล้วคุณรู้ว่าคุณควรจะทำอะไรยังไงโดยที่แบบไม่จำเป็นนะคะ ต้องใช้อำนาจของตัวเองเนี่ยแสดงออกมา เชื่อว่าเดือน พฤศจิกายนนี้จะผ่านทุกปัญหาไปได้อย่างแน่นอนนะคะ แม้จะมีคนไม่หวังดีกับคุณก็ตามนะคะ คุณก็จะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะคะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของ การเงินกันบ้างนะคะ แล้วการเงินของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Five of Coins นะคะ หรือว่า Five of Pentacles นะคะ ไพ่5เหรียญนั่นเองนะคะ ไพ่ใบที่2ค่ะ Six of Swords ค่ะ หรือว่าไพ่6ดาบค่ะ ไพ่ใบที่3นะคะ The Hierophant ค่ะ ไพ่ใบที่4ค่ะ The Chariot ค่ะ และไพ่ใบที่5นะคะ Three of Cups ค่ะ หรือว่าไพ่3ถ้วยนั่นเองค่ะ สำหรับในเรื่องของการเงินของชาวราศีสิงห์นะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์นะคะ มี ปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่บ้างนะคะ มีรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่า มันอยู่ในช่วงของการประคับประคองนะคะ ตัวคุณเองนะคะ มีทั้งเพื่อนนะคะ หรือว่าคนรู้จักที่คอย support คอยให้ความช่วยเหลือ คอยให้การสนับสนุนคุณอยู่นั่นเองค่ะ การเงินของคุณนะคะ มันจะ มีความเสียหายอยู่เป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทาง หรือไม่ก็เป็นในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ ที่ เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ทำให้ตัวคุณนะคะ ต้องใช้เงินมากกว่าปกตินั่นเองค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ แล้วความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Ace of Swords ค่ะ หรือว่าไพ่8ดาบค่ะ ไพ่ใบที่2นะคะ Ace of Cups นะคะ หรือว่าไพ่1ถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่3นะคะ Knight of Cups ค่ะ หรือว่าไพ่อัศวินนะคะ ถือถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่4นะคะ Two of Wands ค่ะ หรือว่าไพ่2ไม้ค่ะ และไพ่ใบที่5นะคะ Ten of Cups ค่ะ หรือว่าไพ่10ถ้วยนั่นเองค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่เป็นคนโสดนะคะ คนโสดนะคะ ก้าวข้ามจาก Comfort Zone ของคุณออกมาได้แล้วค่ะ เพราะว่านะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ จะมีคนนะคะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณนะคะ กระชุ่มกระชวยอีกครั้งนะคะ คนโสดได้มีโอกาสพบเจอคนถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แต่สำหรับคนมีคู่นะคะ ช่วงเวลานี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณกับคนรักของคุณนะคะ ได้มีเวลานะคะอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของ งานนะคะ ที่เคยทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยต้องห่างกันนะคะ ช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณนะคะ มีเวลาให้กับคนรักของคุณ แล้วก็คนรักของคุณก็มีเวลาให้กับคุณด้วยนะคะ ก็จะมีในเรื่องของ ความ ระหองระแหงกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่แบบไม่ได้มากมายอะไรนักนะคะมีเรื่องให้ทะเลาะกันแบบจุกจิกพอแบบกุ๊กกิ๊กพอแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แบบว่ามีปัญหาอะไรที่มันรุนแรงนะคะเป็นลักษณะของพ่อแง่แม่งอนอะไรประมาณนี้ค่ะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวราศีสิงห์นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย คุณทั้งคู่นะคะมีความสุขกันมากขึ้นนะคะ มีกิจกรรมดีๆนะคะได้ทำร่วมกันมากขึ้นรวมถึงนะคะได้มีโอกาสไปพักผ่อนนะคะหรือว่าได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะรวมถึงนะคะบางท่านนะคะอาจจะมีในเรื่องของข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะเกี่ยวกับ เรื่องของ เกี่ยวกับการตั้งครรภ์นะคะหรือการได้ มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นในครอบครัวนะคะอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะที่คุณทั้งคู่นะคะนำมา เลี้ยงร่วมกันทำให้คุณทั้งคู่ได้มีกิจกรรมดีๆได้มีโมเมนต์ดีๆร่วมกันนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะแล้ว Oracle นะคะอยากจะบอกหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรนะคะกับชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ Peace นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ Oracle กำลังบอกว่าไม่ว่าตัวคุณเองนะคะกำลังจะทำอะไรอยู่ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคิดการวางแผนหรือไม่บางท่านเนี่ยอาจจะกำลังเริ่มทำอะไรบางอย่างอยู่ก็ตามนะคะสิ่งที่คุณกำลังริเริ่มสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นั้นนะคะมันเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่คุณทำไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่า มันจะมาพร้อมกับความสำเร็จที่ทำให้คุณนะคะรู้สึกปลาบปลื้มใจนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วนะคะไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกถึงการบ่มเพาะการฟื้นฟูการ กำเนิดใหม่อะไรดีๆนะคะจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวคุณถือว่าโชคดีมากๆเลยไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ก็ จะมีโอกาสนะคะ success มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะและทั้งหมดนะคะก็คือคำทำนายของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ทั้งในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะที่ฟังอยู่นี้นะคะโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ